วันนี้เราจะมาพรีวิว กล้องตัวหนึ่ง ที่ เป็นกล้อง งูนะครับ ยู เอส บี ไร้สายนะครับ เป็นกล้อง Wi-Fi นะครับสำหรับ งานทั่วไปนะครับ เรามาดูด้วยกันนะครับ อ่าเปิดขึ้นมานะครับ นี่เราดูผ่านมือถือได้เลยนะครับ เข้าไปที่แอป เข้าไปที่แอป เข้าไปที่การตั้งค่านะครับ ตัวนี้ใช้งานง่ายนะครับ การตั้งค่า โอเค เข้าไปที่ new new นะครับ
แสงสะท้อน
new แล้วก็เข้าไปที่การเชื่อมต่อ แล้วก็ preview นะครับ อ่า มันก็จะขึ้นมานะครับ ขึ้นมาทำให้เราได้เห็นเลยนะครับว่า ตอนนี้เรากำลังทำอะไรอยู่นะครับ แล้วก็ดูได้ทุกอย่างนะครับที่ ผ่านมือถือของเราเลยนะครับ นี่ตัวนี้ใช้งานง่ายนะครับ ใช้งานง่ายดูลองดูสายกล้องนะครับ ไม่ว่าจะมุมไหนนะครับ เราสามารถ
ไฟหลีด
ดูผ่าน มือถือของเราได้สะดวกนะครับกล้องตัวนี้
มีไฟ ไฟหลีด
มีไฟด้วยนะครับ มีไฟใน ส่วนที่เป็นของที่ ที่ไม่สว่าง แล้วก็ตัวนี้นะครับสามารถปรับ ระดับได้ ปรับโยกขึ้นลงนะครับ อ่าตัวนี้
โชว์เปิดไฟหลีดด้วย ปิดเปิด
อ่านี่มีไฟด้วยนะครับ มีไฟตรงนี้เราสามารถส่อง ดูในที่มืดได้นะครับ ดูในกล่องดูใน สิ่งไหนได้ด้วยนะครับ นี่นะครับมันจะมีไฟด้วย สะดวกใช้งานง่าย นะครับ เป็นนวัตกรรมใหม่นะครับที่นำมาเสนอทุกท่านในวันนี้นะครับ ขอบคุณครับผม